เอาไว้ เฮากดเหรอ
เออสต็อปตัวนี้มา ตอนนี้ก็มาฮอด องค์ปู่ยอดรวย มาฮอดยอดเกี้ยว ไปบูชานำกันพี่น้อง
มาแต่ไส
มาแต่ไสนำบ่จัก
ว่าแม่นแม่นแม่น
ว่าแม่น ๆ อยู่คุณแม่ คุ้นก็คุ้นอยู่แม่ แม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง <laughs> ว่าแม่นคักๆแล้วเนาะแม่เนาะ อืม
แม่นอยู่
แม่น ๆ แม่ แม่น ๆ
อยู่ห่มอยู่
บ่ได้จุดบ่ได้จูดบ่แม่นบ่นะ
เงินบาทเงินบาทหาเงินบาท เออบาทสิโยมบาทเงินบาท แต่นั้นเป็นหน่อยแม่มันเงิน
ว่าค่อยๆแหละ
ให้บาทบาท บาทสิโยมหันบาท
แฟนคลับ แฟนคลับ
ดวงดีมาพอกัน
อะไร ไลฟ์
ไอ้นี่มันก็คือ โอ้ยตอนนี้ก็สร้าง จำไว้
รวยรวยรวยพี่น้องรวยรวย
รวยรวย
เออให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้ง
ดอกอ้อคำสว่าง
เออ สบายดีจ้ะ
ขออนุโมทนาสาธุบุญ
บุญ บุญฮอดยอดเกี้ยวพี่น้องเอ้ย จากประเทศลาวเพิ่นว่านี่
ร่วมทำบุญนะคะถวายที่ดินให้กับทางวัดภูยอดรวยนะคะหนึ่งตารางวา
เห็นแต่ทาง YouTube
คุณสุรวีนะคะทองกลึงนะคะ และคุณณัฐพลนะคะอ่า
ไปเด้อ
ไทยนะคะ
จ้าจ้า
ครอบครัวนะคะหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทนะคะ คุณสุด ขอบครอบครัวนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อโตยอดรุ่ง จารย์และปุสีตาไฟอุทัยที่ปกดาม จงปกปักรักษาคุ้มครอง ใจนะคะ ทองกลึงพร้อมครอบครัวคุณสุรวีนะคะ ทองกลึงคุณณัฐพลนะคะ ทองนินไพนะคะพร้อมครอบครัวให้มีแต่ความสุข ความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเสนียดจัญไรหายไปทันที
สาธุ
ขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี
สาธุสาธุ
รวยความดีมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ขอให้มีแต่คำว่ารวยตลอดไป
สาธุ
ให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ
สธุ
สาธ
สาธุ
ุสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ